เรื่องนี้ก็น่าสนใจเป็น6 ลุม 1นะฮะเดี๋ยวเปิดวงจรปิดเลยก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะเพราะว่าทางด้านของคนเจ็บเขาเดินไปหยิบรถไปหยิบของที่รถจังหวะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปเจอกลุ่มอริมองแล้วก็ถามว่ามองกล้วยอะไรน้องคนเจ็บเป็นผู้ชายก็เลยเหมือนกับเอ๊ะพี่ด่าผมเหรอหลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็ตามพวกมากระทืบเลยภาพนี่
มึงอยากที่ไหน พี่หนูขอร้องพี่ขอร้อง พี่หนูขอร้อง นะพี่หนูขอร้อง
ครับต้องบอกว่าเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินคือเสียงแฟนสาวนะฮะเพราะว่าคนเจ็บก็คือคุณประวันวิทย์ใช่ไหม
ครับ
แล้วเข้าไปพร้อมกับแฟนเขาก็คือน้องมนฤดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่10 มีนาก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือทางฝั่งผู้ชายเดินไปหยิบของที่รถแล้วหลังจากนั้นมันมีหนึ่งคนเดินเข้ามาด่าแล้วก็พูดว่ามองกล้วยอะไรน้องผู้ชายก็เลยถามบอกพี่ด่าผมหรือเปล่าหลังจากนั้นกลุ่มนี้เดินไปตามเพื่อนมาอีก5 คนแล้วเอาแท่งเหล็กนี่นะฮะลุมตีน้องผู้หญิงก็เลยเหมือนขอร้องเขาเรียกอะไรนะขอชีวิตอย่าตีแฟนหนุ่มของเขาเหตุการณ์นี้ไอ้แก๊งนี้พอตีด้วยแท่งเหล็กเสร็จหยิบแท่งเหล็กกลับแล้วขับรถกระบะหลบหนีล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับจริงๆมันจะมีคลิปตอนที่แฟนเนี่ยเขาเข้าไปดู ทางฝั่งของอ๋อนี่คือตอนขอร้อง
เป็น อาชานี้ตอนขอร้องแล้วก็มีมุมสูงที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้จะเห็นลักษณะคือคน
นี่
เนี่ยขอร้องตลอดแล้วส่วนไอ้ตัวของคนก่อเหตุก็ด่าว่าแบบเก๋านักหรอเป็นนักเลงหรือไง
นี่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะเอาจริงแค่ไปหยิบของที่รถทำไมถูกตีขนาดนี้เปิดภาพน้องมนฤดีขึ้นมาคู่ขนานกันเลยครับเพราะว่าวันนี้ล่าสุดเราเจอกับน้องมนฤดีน้องมนฤดีเองก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตอนแรกเลยเนี่ยต้นสายปลายเหตุเนี่ยมนฤดีบอกว่าตอนนั้นแฟนเขาเนี่ยกลับมาจากตลาดแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเดินเถียงกันมาถูกไหมแล้วระหว่างมาถึงหน้าคอนโดเนี่ยจอดรถกระบะเอาไว้ริมทางโดยแฟนของตัวเองเนี่ยลืมผ้าห่มไว้ในรถเลยกลับไปเหมือนกับไปเอาของ
ใช่
จังหวะนั้นเองมีวัยรุ่น2 คนอยู่บริเวณทางเท้าหน้าคอนโดได้ให้ของลับแฟนของฝ่ายหญิงแฟนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เลยถามกลับว่าพี่ให้ของลับผมทำไมวัยรุ่นจึงถามว่ามึงเก่งนักเหรอมึงจะเอาไหมหลังจากนั้นตัวกลุ่มวัยรุ่นก็เลยมีการเหมือนกับว่าน่าจะไปรุมทำร้ายเลย
ครับ ใช่เหมือนทำร้ายแล้วบอกที่ถามว่าเก่งนักหรอเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกเขาสงสัยอย่างหนึ่งคือแฟนเขากับตัวเขาเองเหมือนทะเลาะกันเรื่องไปหยิบผ้าห่มในรถนี่แหละแฟนกลับไปที่รถปุ๊บแฟนเหมือนปิดประตูดังอ่ะดังปั๊บ
อ๋อ
แล้ววัยรุ่นมันอยู่มันเลยถามว่าเฮ้ยแจกกล้วยก่อนทีนึงแล้วก็ถามว่าเก่งนักหรอ
วัยรุ่นเข้าใจผิดเหรอ
เลย เข้าใจผิดคิดว่าเหมือนปิดประตูดังแล้วไปแบบไปทำสร้างความรำคาญแบบนั้นอ่ะ
ประชด
กันเรื่องเล็กๆน้อยๆคือช่วยกันถือถุงกับข้าวแย่งกันถือถุงกับข้าวค่ะแล้วพอจนเดินมาถึงตรงหน้าร้านซักรีดอะค่ะลืมได้ว่ามีผ้าห่มอยู่ในรถก็เลยบอกให้แฟนนะคะมาหยิบผ้าห่มเพิ่งทะเลาะกันไปแฟนก็เลยประชดหนูโดยการปิดประตูเสียงดังค่ะแล้วเหมือนไปสะกิดใจกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนะคะเหมือนว่าเขาอาจจะคิดว่าแฟนหนูประชดหรือทำเสียงดังหรือเปล่าเขาก็เลยแจกของลับเป็นกล้วยมาค่ะเสร็จปุ๊บแฟนหนูก็เลยสวนกลับไปว่าพี่ให้แจกกล้วยผมมาทำไมพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่าแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็พูดอีกมาว่ามึงห้าวเหรอเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึงแล้วเขาก็เอื้อมไปหยิบเหล็กอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีมอไซค์อีก3คันขับเข้าตามมาเขาก็เข้ามาหวดแฟนหนูแต่ว่าหวดไม่โดนแล้วแฟนหนูต่อยโดนหมัดนึงแล้วพวกที่เหลือก็เลยเหมือนเข้ามาลุมเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะแล้วตอนนี้น้องกับแฟนก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราตองวราเขาพยายามไปตามหาคนก่อเหตุเห็นบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้รู้ชื่อแล้วใช่ไหม
รู้1คนจาก6คนนะชื่อว่าในเอก็คือมีชาวบ้านเขาจำหน้าได้ว่าเป็นเด็กในชุมชนนี่แหละแล้วเราก็เลยไปหาบ้านของคนชื่อเอปรากฏเราไปเจอพี่ชายของเขาฮะพี่ชายบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เอเองเนี่ยเห็นบอกว่าไม่อยู่บ้านแล้วมีการออกไปจากบ้านอ้างว่าย้ายไปอยู่กับเมียของเขาที่ต่างจังหวัดวันที่10มีนาคมที่ผ่านมาทำให้ครอบครัวก็ไม่เจอเขาอีกเลยถามว่าตัวของน้องเขาเป็นคนยังไงบอกไม่ค่อยยอมคนเป็นคนใจร้อนแต่ก็ไม่เคยทำใครก่อน
มันก็เงียบๆมันก็ไม่ค่อยยอมคนเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ถ้ามันไม่มีใครไปทำมันก่อนนะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยหาเรื่องใครไง
อืมเขาเป็นคนใจร้อนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ประมาณนึงครับ
อืมตัวเรากับน้องชายเนี่ยสนิทกันมากไหมคะพี่หมู
มันก็สนิท ก็ สนิทผมคนโตไงมันคนเล็กไง
อืม ค่ะ คุยกันตลอดไหมคะพี่
ไม่ครับ
เจอกันล่าสุดเมื่อไหร่คะ
งานศพแม่ครับ
เมื่อ7-8 เดือนที่แล้วเหรอคะ
ใช่
อืมแล้วหลังจากนั้นคือไม่ได้เจอกันเลย
ครับ
แล้วพี่แกพักอยู่ที่นี่ไหมคะ
ไม่พักครับมีผมพักอยู่คนเดียวแล้วก็แม่ตายผม
คุณผู้ชมครับนี่ตอนนี้ก็เท่ากับว่ายังจับมือคนก่อเหตุไม่ได้เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ารู้ชื่อแค่คนเดียวแต่ลุมทั้งหมด6คน
ครับ